หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 พัฒนาการของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเมียนมา
ประเทศเมียนมา หัวข้อที่จะศึกษา ทำเลที่ตั้ง สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ ทรัพยากรท้องถิ่น ความหมายของธง
ทำเลที่ตั้งของประเทศเมียนมา ทำเลที่ตั้งเมียนมาตั้งอยู่ระหว่างละติจูด 9 องศา 32 ลิบดาเหนือ กับ 28 องศา 31 ลิบดาเหนือ และระหว่างลองจิจูด 92 องศา 10 ลิบดาตะวันออก กับ 101 องศา 11 ลิบดาตะวันออก สภาพภูมิประเทศของเมียนมานั้น ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและเทือกเขาอยู่โดยรอบคล้ายรูปเกือกม้า กล่าวคือด้านตะวันตกและด้านเหนือ เป็นพื้นที่ภูเขาและด้านตะวันออกเป็นที่ราบสูง และภูเขา ส่วนที่พื้นราบจะอยู่ตอนกลางประเทศ บริเวณลุ่มแม่น้ำและตลอดแนวชายฝั่งทะเล จากด้านตะวันตกถึงด้านใต้แนวเทือกเขาในประเทศเมียนมา จะทอดแนวต่อเทือกเขาหิมาลัย ในทิศทางเหนือลงไปทางใต้ เป็นสามแนวได้แก่ด้านตะวันตกมีเทือกเขานะคะ เทือกเขาชินและเทือกเขายะไข่ ซึ่งทอดแนวโค้งคล้ายคันศรมีเทือกเขาพะโคอยู่ตอนกลาง และมีที่ราบสูงฉานสลับแนวเขาอยู่ด้านตะวันออก พื้นที่สูงและภูเขามีความสูงเฉลี่ยราว 3,000 ฟุต โดยมีจุดสูงสุดคือยอดเขาคากาโบราซี ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของประเทศ มีความสูงถึง 19,296 ฟุต
ระหว่างเทือกเขาทั้งสามแนวนั้นจะมีที่ราบลุ่มของแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลขนานในทางทิศเหนือทางใต้ได้แก่แม่น้ำชิตวิน แม่น้ำอิรวดี แม่น้ำสะโตง และสาละวิน แม่น้ำสายที่สำคัญที่สุดคือแม่น้ำอิรวดีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัย ไหลผ่านใจกลางประเทศลงสู่ทะเลอันดามันมีความยาว 2,170 กิโลเมตร สภาพภูมิอากาศของเมียนมา เมียนมาอยู่ในภูมิภาคเขตร้อนแบบมีมรสุม บริเวณเขตชายฝั่งทะเลและลุ่มปากแม่น้ำมีฝนตกชุก เขตส่วนกลางอากาศร้อนและแห้งแล้ง และเขตเทือกเขามีอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้ง ทรัพยากรท้องถิ่นของประเทศเมียนมา จากการที่ประเทศเมียนมาร์ตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้น และเขตอบอุ่นจึงมีทั้งป่าฝนเมืองร้อน ทางตอนใต้และป่าเขตอบอุ่นในพื้นที่ตอนบน และบนพื้นที่สูงไม้สักและไม้เนื้อแข็งเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งมีมากในเขตเทือกเขาพะโค
Encontré al patito Juan
พื้นที่ชายฝั่งอุดมด้วยป่าโกงกาง
en la esquina del zaguán.
และภาคเหนือสุดอุดมด้วยป่าสนและป่า
วันวาเลนไทน์มีผักอะไรมาขายบ้าง
มีลักษณะเป็นธงสีรูปสามเหลี่ยมผืนผ้า ภายในแบ่งตามแนวนอนความกว้างยาวเท่ากัน พื้นสีเหลือง สีเขียว และสีแดง สีเขียวหมายถึงสันติภาพ ความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ของพม่า สีเหลืองหมายถึงความสามัคคี สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความเข้มแข็งเด็ดขาด ดาวสีขาวหมายถึงสัจภาพอันมั่นคงเป็นเอกภาพ
อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
จักแต่งตัวอหย่างของสุเจ้าดอกปานที่บ้า หาเฮ็ดไปเนาะสุเจ้านี่ก็ได้ได้การบ่ระไว้ได้การได้การ ได้การบ่ระไว้ได้การได้การ ได้การบ่ระไว้
ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือว่า
หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ